บ่ได้บ่ ก็บ่ได้เนาะ ผมขอ Facebook ได้ป่ะครับผมไปทักน้องเด่นน้องนะครับ ครับขอ Facebook นะครับ ได้ป่ะ ขอ ครับ ผมขอตัวไว้ ขอ Facebook ได้อันนะได้ว่า ไปทักเหรียญน้องนะมีเวลาทักบ่หูครับ
บ่ได้จ้า
ครับ ครับครับครับบ่เป็นหยังครับ สำหรับมุกที่สี่นะครับเมื่อกี้นะครับ ก็ ไม่ได้ผลนะครับ ก็คือโอ้โห ไม่ได้ผลครับ ก็รู้สึกว่า เสียใจนะ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรครับก็จะเป็นมุกต่อไปก็คือเป็นมุกที่ห้านะครับ สำหรับมุกที่ห้า มุกนี้ผมจะไปเล่นที่ตรงไหน นะครับผม ไปดูมุกที่ห้ากันต่อสำหรับมุกนี้นะครับ ก็เป็นมุกที่ห้านะครับ มุกนี้ผมก็เล่นอยู่แถวคณะ มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์นะครับ ก็มุกนี้นะครับผมก็จะเข้าไปพูดว่าคุณอยู่บ้านไหนนะครับ อยู่แถวกาฬสินธุ์ผมหรือเปล่า นะครับ ถ้าเขาตอบว่าไม่ เราก็พูดว่าผม อยากรู้จักกับคุณผมนึกว่าคุณอยู่ทางกาฬสินธุ์ผม เราก็ พูดไปว่าขอเฟซได้ไหมนะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับ <laughs> ลองดูว่ามุกนี้จะได้ผลหรือเปล่าเราเข้าไปดูกันเลยครับ นั่งนั่งพี่ถามเนี่ยอันนั้นนั่นโจรเรียนที่คณะเดียว
คณะนี้เหรอคะคณะครุศาสตร์
อันไอ อ๋อแล้วไอตัวอยู่ทางคนทางกาฬสินธุ์บ้านได้ปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อไอ้นี่มันคนทางกาฬสินธุ์บ้านได้ก็ยังไงถ้าก็เหลือนะไอ้ขอเฟซได้ปะน้อง อันเฟซไหมครับ ไอ้ขอนะ
อ๋อค่ะ
ว้าวมันยังดอกไอ้นั่นสิ ขอเฟซนะครับเพื่อนถึงเวลาทักมาเล่นนะครับผมไอ้ อยากจะทักคนทางบ้านได้คือแบบนี้
พี่มาแต่ไสค่ะ
ทางกาฬสินธุ์ครับ อ๋อ ครับ ขอบคุณมากหลายครับผมครับสำหรับวิกกี้นะครับเราก็ ใช้มุก ที่ห้าไปแล้วนะครับก็ได้ผลครับผม นะครับได้ผลนะฮะนี่ฮะ ชื่อเฟซของเขา ได้ นะครับได้แล้ว นะครับ สำหรับมุกที่ห้าได้ผลนะครับผมเห็นนะได้เฟซเขาแล้วนะเหมือนที่หน้าจอแล้วนะที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ เอ่อเดี๋ยวเราไปดูมุกที่หก มุกต่อไปครับเหลืออีกแค่สองมุกเท่านั้นนะฮะ ครับ ต่อไปก็จะเป็นมุกที่หกนะครับ สำหรับมุกที่หกนี้ผมก็ เล่นอยู่หน้าอาคารครุศาสตร์นะครับ